สวัสดีค่ะ เราจะมาทำปลาตะเพียนจากหลอดกันนะคะ เราจะใช้หลอดสองอันนะคะ อันดับแรกก็รีดหลอดก่อนนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็พับครึ่งนะคะ ทั้งสองอันเลยค่ะแล้วก็พับเส้นนี้ลงมาข้างหลังประมาณนี้นะคะ เส้นนี้ก็พับมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่สองนะคะ อันนี้เราก็ปล่อยขึ้นมานะคะ เส้นนี้ก็มาคล้องเส้นนี้นะคะ คล้องไว้แบบนี้เส้นนี้ก็เอาลงมาเหมือนเดิมนะคะ เอามาแบบ ต่อไปนะคะ เราก็เอาหลอดเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ สอดตรงช่องนี้นะคะ และทีนี้เราก็หมุนนะคะ หมุนมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปตรง ตรงนี้นะคะทีนี้เราก็จับดึงตกแต่งนะคะ ก็ออกมาลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดส่วนนี้แล้วแต่นะคะว่าจะเอาสั้นหรือยาวเสร็จแล้วค่ะ ปลาตะเพียนของเรา ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ